สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ อ่า คลิปนี้จะมาพูดเรื่องนะครับ เรื่องอะไรนะครับ นี่ครับ เรื่องไอ้นี่นะครับ นี่มันหน้าหน้าที่ผมไหมครับนี่ บอกว่า ที่แรกจะเอารถเล็กไถนะครับ จะเอารถเล็กไถสองวันนะครับ ดูนะครับ ปรากฏว่ามาแล้วครับเมื่อวานครับ มาแล้วก็ ไม่รู้ว่าก่อนจะหว่านข้าวนะครับ ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะครับ พอเราเอารถไถมาไถนะครับ ดูสิครับ ซ้ายนู่นซ้ายนี่นะครับ ให้ดัน ปลายต้นไม้นะครับ ปรากฏว่านะครับไถได้หนึ่งไร่นะครับ แล้วก็ใช้ ดันปลายต้นไม้นะครับ ปรากฏว่าสายไฮดรอลิกใบมีดนะครับ ไม้ไปโดนนะครับ ก็ได้แค่หนึ่งไร่ครับ เมื่อวานครับ เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำงานเลยครับรถเล็กครับเมื่อวานครับ มีแต่ปลายไม้นะครับ ปลายไผ่ครับ อันตรายนะครับ ปลายไผ่นะครับ ถ้าไปโดนหม้อน้ำนี่งานเข้าเลยนะครับ ดูนะครับ คะนาอะไรก็หินก็ไม่เก็บครับ ดูครับ คุ้มไหมครับ ไร่ละสามร้อยครับ ดูครับ ให้นานะครับ ให้นาก็เล็กนะครับ วิ่งเล็กนะครับ มีแต่หินครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เจอเหมือนกันไหมนะครับ มีทุกรูปแบบนะครับ วันนี้วันนี้อยากจะได้วันนี้วันนี้นะครับ อ้างว่านาสามสิบกว่าไร่นะครับ นี่ครับ ดูครับมีแต่หินนะครับ นู่นครับ หญ้านี่ไม่ใช่อะไรครับ หินครับ ปลายไม้ก็เยอะนะครับ ปวดปวดหัวนะครับ ดูครับ ไม่เก็บขึ้นนะครับ ผมไม่เอาขึ้นให้นะครับ มันเยอะครับ เยอะจริงนะครับ เมื่อก่อนจะหว่านข้าวทำอะไรอยู่นะครับ ไปหาผมเป็นสิบวันนะครับ ทำไมไม่ไม่มาเก็บปลายไม้อะไรนะครับ ดูนะครับ ดู ดูครับ งานผมยิ่งไม่ทันนะครับ ยิ่งหลุดนะครับ ยิ่งมาเจองานอย่างนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ดูครับ แล้วก็พ่อผมนะครับ ขับคันเล็กนะครับ ทราบว่าเพื่อนๆนะครับ เจอเหมือนกันไหมนะครับ อาจจะให้ไปดูครับ ถ้าไม่หนักจริงผมไม่บ่นนะครับ ใครก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ดูครับ แล้วก็พ่อผมเก็บปลายไม้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีแต่ต้นไผ่เลยนะครับ ปวดหัวครับ ปวดหัวครับ ดูครับ เยอะไหมครับ เห็นไหมครับ นู่นครับ มีแต่ปลายไผ่นะครับ นี่ ดูนะครับ ใช่หน้าที่ไหมครับนี่ ดูครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ